สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมทุกคนอาจจะแปลกใจนะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงมาอยู่กันตรงนี้ได้นะฮะเพราะว่าเราอยู่ในเกม มอนฮัน สเตอร์ล่าแย้นั่นเองนะครับผมนี่คือชื่อเกมนะอย่างเป็นทางการนะฮะผมเพิ่งบัญญัติขึ้นมาเมื่อกี้นี้ นะครับผม Monster ล่าแย้นะฮะ โอเคแล้วถามว่าทำไมถึง ได้มาอยู่ในที่นี่นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะผมตั้งใจว่าจะลงเกม House of Legacy นะครับแต่ว่า ไฟล์เกมมันมีปัญหาครับ ไฟล์คลิปวิดีโอที่อัดไว้มันมีปัญหาซึ่งผมเล่นไปประมาณ สี่ห้า ปีอะ แล้วมันมีปัญหาแล้วผมก็ต้องแบบมานั่งเครียดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะลงอะไรดีนะก็เลย มาลงเอยกันที่เกมล่าแย้ตัวนี้นี่เองนะครับผม โอเคไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปล่ากระปอม ไปล่ากระปอมสักตัวแล้วกันนะ คราวนี้ผมพาไปล่ากระปอมสักตัวหนึ่งเพราะจริงๆเกมนี้ผมเพิ่งเล่นด้วย เพิ่งแบบเพิ่งเคยเล่นเลยอ่ะเพิ่งได้เข้ามาเล่นเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เอง แล้วเราก็เดินทางมาอยู่กันที่ ป่าแห่งต้นไม้ยักษ์นะครับผมไม่รู้ว่าชื่อจริงๆมันชื่ออะไรนะ ผมเรียกมันว่าป่าแห่งต้นไม้ยักษ์เพราะว่า ต้นไม้มันเยอะครับดูดิ ต้นเบิ่มเลย ข้างหน้าเรานี่เขาจะเรียกว่า ข้างหน้าเรานี่เขาจะเรียกว่าเป็น monster ดึกดำบรรพ์ก็ว่าได้นะ อารมณ์คล้ายๆกับไดโนเสาร์ครับผมไดโนเสาร์กินพืชตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าอะไรสักอย่างเรียกซอรัสสลัดนะ ซึ่งแย้ที่เราจะล่านี่จะเป็นกระปอมตัวสีกระปอมตัวสีเหลืองนะฮะผมจะไปล่ากระปอมตัวสีเหลืองนะโอเคเดี๋ยวเรามารู้จักตัวละครเราก่อนดีกว่านะตัวละครของผมนี่เป็นเพศผู้นะครับผม ใส่ item ชุดเกราะเป็นชุดกระดูกนะฮะกระดูกสัตว์โบราณนะฮะผมส่วนดาบนี่จะเป็นเขาชื่อว่า Charge Blade นะดาบเนี่ย ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูนะฮะแล้วกำลังสงสัยว่าเอ๊ะไอ้นี่มันกำลังแพร่มอะไรของมันก็ไม่ต้องสงสัยครับเพราะผมพูดไปเรื่อยอยู่แล้วนะฮะ ส่วน skill play ของเกมนี้นะฮะที่ผมมีนะจะเป็น skill แบบ beginner เลยนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่หัดแกะเลยนะคือแบบว่า ต่อสู้คอมบง combo อะไรนี่คือไม่รู้ฮะเน้นสัญชาตญาณการกด Y O Y O อย่างเดียว แล้วก็นะครับผมช่วงเวลานี้นะผมจะเข้าไปเพื่อที่จะตามหา ไอ เอส กระปอมตัวสีเหลืองนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะไม่รู้ว่ามันจะไปวิ่งไปแถวไหนนะเพราะว่าไอ้พวกตัวตัวแบบนั้นมันวิ่งแบบวิ่งไปทั่ว อันนี้เราน่าจะเป็นรังมันที่ผมเคยล่ามันมานี่ตรงนี้น่าจะเป็นรังมันนะ แล้วถ้าใครสงสัยว่าเอ๊ะทำไมต้องไปล่ากระปอมตัวสีเหลืองด้วยเพราะว่ามันล่าง่ายที่สุดเลยครับ ถ้าเกิดไปล่าตัวอื่นนี่ผมมีหวังได้แหกกระจายแน่นอนนะไม่ต้องห่วง อ่านี่ผมผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นรังมันนะ ไหนๆก็ได้เข้ามาแล้วก็ขอ มีกระดูกหน่อยดีกว่า เดี๋ยวผมขอเดินไปสักพักก่อนนะจนกว่าผมจะเจอไอ้แย้ตัวสีเหลืองนะไอ้กระปอมสีไม่ใช่แย้ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงตอนที่ผมเจอ กระปอมตัวสีเหลืองเลยนะไม่ใช่พวกตัวเล็กๆนี้นะพวกตัวเล็กนี้มันเป็นกีกี้นะครับ พลาดทีสองทีก็ขี้หดตัวหายละ โอ้ย เยอะจังอะ โอ้โหถือว่าโชคดีเมื่อกี้มันเพิ่งออกมาจากรังพอดีเลยมันวิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้นั่นไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ นี่ไงมันนอนอยู่นี่ไงจัดเลยนะ เรียกว่า ปุ๊บหลบมาฮะ ชาร์จปั้นปั้งปั้ง ปั้ง ปั้งโอ๊ยดาบร้อน ปุ๊บหลบมาครับ งั้นตี ปุ๊บหลบมาฮะ ชาร์จตีปังปัง ปังโอ้หลบได้ ปัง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  ตีครับผม หลบมา ทุบไปหนึ่งที หลบมา ทุบ ทุบทุบ ทุบ ตามด้วยท่าคอมโบแรงมากอืมสุดจะยอด มันหนีไปแล้ว หนีไปไหน ตีตี ตี ตามด้วยท่าใหญ่ เฮ้ย ผมฆ่ามันได้แล้วเป็นไงง่ายไหม ไม่รู้ว่า เมื่อกี้ตีอะไรไปบ้างไอ้พวกนี้ตัวเล็กนี่น่ารำคาญมากเลย อ่ามึนมึนโดนแฟด เรียบร้อยฮะหมดหมดตี้ฮะหมดตี้ ที่แรกคิดว่าน่าจะใช้เวลานานกว่านี้นะฮะแต่เหมือนว่า ไม่ถึงสิบนาที คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับ อารมณ์แบบ ลงมาฆ่าเวลาเฉยๆนะเพราะว่าคลิปเมนหลักเรามันมันมันเสียหาย โอ้ รู้สึก รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ แล้วก็การล่ากิ้งก่าเหลืองของเราเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตวิ่งไปถ่ายรูปกับกิ้งก่าเหลืองก่อนอย่าอย่าบอกนะว่าศพมันจะหายยังยังยัง นี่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  นี่เลยกิ้งก่าเหลืองศพยังไม่หายนะ ขออนุญาต เฮ้ยตั้งไฟไม่ได้งั้นก็เอาแบบนี้เลยแล้วกัน เรียบร้อยรูปปกได้รูปปกแล้วปกคลิปนี่นะกิ้งก่าเหลือง หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะเข้ามาดูแค่นี้เองเหรอวะ ผมจะบอกตามความจริงแล้วว่าใช่ครับ แค่นี้แหละ <laughs> ถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ถึงไม่ไปล่าตัวที่มันแบบว่าโหดกว่านี้นะ นี่แหละครับความลับของผม ผมสู้มันไม่ได้ครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจพอดีนะครับผมพอดีเดินไปเดินมาก็ไปเจอไอ้กิ้งก่าเหลืองอยู่พอดีเลย แล้วก็ทำการปราบปรามมันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคำว่าล่ากระปอมตัวนั้นก็ไม่มีความยากสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าผมเริ่มชินแล้วผมสู้แต่กับมันไง เล่นมาประมาณสิบชั่วโมงแล้วก็คือสู้แต่กับไอ้กิ้งก่าเหลืองครับตัวอื่นผมไม่ได้ไปสู้เลยนะเพราะว่ามันยากเกินไป มันก็ไม่ได้ยากเกินไปหรอกจริงๆอ่ะอืมช่างมันเถอะครับโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ